ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอยู่ในเกม Honor of Kings หรือว่า HOK นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในเซิร์ฟของเซิร์ฟจีนนะครับ โดยที่เซิร์ฟ global เนี่ยจะเปิดในวันที่ 8 มีนาคมนี้นะครับ แต่เขาจะเปิดมาในส่วนของประเทศบราซิลก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดทั่วโลกตอนหลังนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเปิดหลังจากบราซิลเนี่ยประมาณ 1-2 เดือนนะครับ โดยที่ผมก็อยากให้มันเปิดเร็วๆนะครับ ในส่วนของประเทศไทยเรานะครับ โดยการที่ทุกคนอยากจะไปเล่นของเซิร์ฟบราซิลเนี่ยก็ต้องทำการมุดไปนะครับ แต่ในส่วนของการโหลดเซิร์ฟบราซิลเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำอีกทีนะครับ ในส่วนของตอนที่ตัวเกมเปิดออกมาแล้วนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำในเรื่องของไอเทมสายโจมตีกายภาพกันก่อนนะครับ เราจะมาพูดถึงไอเทมชิ้นแรกกันก่อนนะครับ ไอเทมดาบแดงชิ้นนี้นะครับ ความสามารถของเขาคือศัตรูยิ่งเลือดเยอะเนี่ยก็จะโดนโจมตีแรงขึ้น โดยมันจะตีเป็นความเสียหายเลือดนะครับ โดยความเสียหายเนี่ยจะเท่ากับความเสียหายกายภาพ 8% บวกกับ HP สูงสุดของศัตรูนะครับ ยิ่งศัตรูเลือดเยอะก็จะยิ่งโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้นะครับ ความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นะครับ เมื่อเราพลังชีวิตต่ำกว่า 30% เนี่ย เราจะได้พลังโจมตีเพิ่มเลือดขึ้นเพิ่มขึ้นมาประมาณ 400-600 หน่วยนะครับ โดยเอฟเฟกต์เนี่ยจะอยู่ประมาณ 5 วินาทีนะครับ จะทำให้เราดูดเลือดได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยมันก็มีอัตราการดูดเลือดอยู่ที่ 25% อยู่แล้วนะครับ แต่เอฟเฟกต์ก็จะถูกแก้ได้โดยการใช้ไอเทมตัด heal นะครับ ถ้าเราโดนไอเทมตัด heal หรือว่าตัดการฟื้นฟูเลือดเนี่ย ก็จะทำให้ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยดูดเลือดได้น้อยลงนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นไอเทมชิ้นนี้ก็คือไอเทมที่เพิ่มอัตรา critical นะครับ ยิ่งเรามีค่า critical เยอะเท่าไหร่เนี่ยไอเทมชิ้นนี้ก็จะเพิ่มอัตรา critical ให้เราเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ โดยสูงสุดของอัตรา critical เนี่ยของไอเทมชิ้นนี้จะเพิ่มให้ก็คือ 50% นะครับ จากเดิมเนี่ยประมาณ 20% ก็จะบวกให้เพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับ เรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่เอามาเพิ่มอัตรา critical ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้ก็คือเมื่อเราใช้สกิลเสร็จใช่ไหมครับ และการโจมตีครั้งถัดไปของเราเนี่ยก็จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ และความเร็วเคลื่อนที่ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 12% เป็นเวลา 2 วินาทีนะครับ โดย cooldown ของไอเทมชิ้นนี้นะครับ ก็คือประมาณ 3 วินาที ฮีโร่ตัวไหนหรือว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยที่ใช้สกิลบ่อยๆนะครับ ที่เป็นสายกายภาพนะ ก็สามารถใช้ไอเทมชิ้นนี้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นไอเทมที่เป็นดาบสายฟ้านะครับ เมื่อเราโจมตีฮีโร่ครบ 3 ครั้งเนี่ย มันจะปล่อยสายฟ้าใส่ตัวละครฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ และถ้าหากมีฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามอยู่ติดกันเนี่ยก็จะชิ่งไปอีกนะครับ ก็จะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วย แต่ความเสียหายเนี่ยจะเป็นความเสียหายเวทนะครับ บวกเลเวลของเรา ยิ่งเราเลเวลเยอะเนี่ยก็จะทำให้ความเสียหายของเวทอันนี้เนี่ยแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยจะตันอยู่ที่ 420 หน่วยนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเราจะได้ passive ของเขานะครับ บวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 40 หน่วยนะครับ และหลังจากโจมตีติด critical เนี่ยเราก็จะได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่อีก 5% เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ ไอเทมชิ้นนี้ก็จะเหมาะกับพวก carry ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ในส่วนของขวานอันนี้นะครับ ขวานอันนี้เนี่ยจะบวกอัตราเจาะเกราะให้กับเรานะครับ ยิ่งเราเลเวลเยอะขึ้นเนี่ย ก็จะยิ่ง มีอัตราการเจาะเกราะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับ โดยที่ตั้งต้นอยู่ที่ 50 หน่วยนะครับ จะตันอยู่ที่ประมาณ 170 หน่วยนะครับ แล้วก็ skill passive อีกหนึ่งอย่างก็คือเมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูนะครับ ศัตรูตัวแรกที่โดนเราโจมตีเนี่ยจะเดินช้าลง 10%เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้ ดาบชิ้นนี้เนี่ยเป็นดาบที่ส่วนใหญ่เขาจะไว้ออกในท้ายเกมกันนะครับ เพราะว่า เมื่อศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่า 50%เนี่ยจะโดนโจมตีแรงขึ้นอีก 30%นะครับ passive ของเขาเนี่ยเป็น passive damage ล้วนๆนะครับ ออกมาในช่วงต้นเกมเนี่ยมันไม่ค่อย boost damage ได้เยอะนะครับ เขาก็เลยออกสักประมาณชิ้นที่ 4 ชิ้นที่ 5 กันนะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้ก็จำไว้ง่ายนะครับ เมื่อ คุณโดนโจมตีจนใกล้ตายเนี่ย ก็จะทำให้คุณได้อมตะเป็นเวลา 1 วินาทีนะครับสำหรับฮีโร่ระยะใกล้นะครับ แล้วก็วิ่งเร็วเพิ่มขึ้นอีก 30%แต่ถ้าหากเป็นฮีโร่ระยะไกลเนี่ย ก็จะจาก 1 วินาทีเป็น 0.5 วินาทีแทนนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็คือเป็นไอเทมเจาะเกราะแท้งโดยเฉพาะนะครับ ก็คือมันจะลดเกราะกายภาพ 40%นะครับ เมื่อตอนท้ายเกมเนี่ยการบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะดีกว่านะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะไปออกกันประมาณชิ้นที่ 4 ชิ้นที่ 5 นะครับ ในช่วงแรกเนี่ยตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยเกราะไม่ค่อยเยอะนะครับ การมาใช้ลดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเลยไม่ค่อยเหมาะกับฮีโร่ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับเป็นไอเทมกดใช้นะครับด้วยความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นะครับจะบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 50 หน่วย แต่ถ้าเป็นฮีโร่ระยะไกลเนี่ยก็จะบวกเป็น 2 เท่านะครับ นั่นคือประมาณ 100 หน่วย และเมื่อกดใช้นะครับก็จะบวกระยะโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้นอีก 150 หน่วยนะครับ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก 20%นะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับเป็นไอเทมที่ไว้สำหรับกันพวก mage นะครับ พวกที่โจมตีเป็นเวทมนต์นะครับ เมื่อเราพลังโจมตี passive ของเขานะคือ เมื่อเรามีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นยิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งบวกกันเวทมากขึ้นเท่านั้นนะครับ โดยสูงสุดอยู่ที่ 300 หน่วยนะครับ และก็ไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมเจาะเกราะนะครับสำหรับพวก carry หรือว่าฮีโร่โจมตีกายภาพระยะไกลนะครับ โดย passive ของเขาเนี่ยจะบวกเจาะเกราะ 20%แต่จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าสำหรับฮีโร่ระยะไกลนะครับ แล้วก็ passive อีกหนึ่งอย่างก็คือบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 50 แต้ม ถ้าเป็นฮีโร่ระยะไกลก็เพิ่มขึ้น 2 เท่าเป็น 100 แต้มนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูนะครับ ศัตรูเนี่ยจะถูกลดความเร็วเคลื่อนที่ 3%เป็นเวลา 2 วินาที สามารถทับซ้อนได้สูงสุดถึง 5 ครั้งนะครับ 5 35 ก็ประมาณ 15%นะครับ เมื่อตีครบ 5 ครั้ง ก็คือไอเทมที่เอาไว้โจมตีศัตรูเพื่อให้ติด slow นั่นเองนะครับ ก็เหมาะสำหรับพวก carry นะครับ แต่ไม่ค่อยมีตัวไหนจะออกสักเท่าไหร่นะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับเป็นไอเทมที่เอาไว้ตัด heal คือถ้าเราเห็นฮีโร่ตัวไหนที่เป็นฝ่ายตรงข้าม ที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีพวก skill heal หรือว่า skill ฟื้นฟูเลือดเยอะๆเนี่ยเราสามารถออกไอเทมชิ้นนี้มาได้นะครับศัตรูเนี่ยก็จะถูกลดอัตราการฟื้นฟู HP ลง 50%นะครับเป็นเวลา 1.5 วินาที ถ้าเป็น skill เนี่ยจะ 1.5 แต่ถ้าเราโจมตีธรรมดาเนี่ยจะเป็น 3 วินาทีนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับเป็นไอเทมที่กดใช้เหมือนกันนะครับ แต่ passive ของเขาเนี่ยก็คือ เมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูนะครับศัตรูตัวแรกที่โดนเราโจมตีเนี่ยจะถูกทำให้ลดความเร็วเคลื่อนที่ลง 30% และก็ทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยตีเราเบาลงอีก 20% นะครับเป็นเวลา 3 วินาทีและเมื่อเรากดใช้เนี่ยก็จะทำให้ ความเสียหายทั้งหมดที่เราได้รับนะครับลดลง 35% เป็นเวลา 3 วินาทีเหมือนกันนะครับก็เหมาะสำหรับไอ้พวก ก็เหมาะสำหรับพวก fighter หรือว่าพวก jungle ส่วนใหญ่นะครับเขาจะออกกันเอาไว้ล้วงพวก assassin หรือว่ากายภาพฝั่งตรงข้ามนะครับเมื่อเรากดใช้เนี่ยเราก็จะโดนฝั่งตรงข้ามโจมตีเบาลง 3 วินาทีนะครับแล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้ เมื่อเราโจมตีปกติครบ 3 ครั้งนะครับจะทำให้เราได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น 50% ในเวลา 3 วินาทีนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็คือ skill ติดตัวของเขาเนี่ยจะโจมตีใส่ศัตรูปุ๊บและศัตรูเนี่ยจะถูกลดเกราะกายภาพลง 10% นะครับและเมื่อเรากดใช้เนี่ยเมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูนะครับศัตรูเนี่ยจะถูกกระเด็นออกนะครับและตัวเราก็กระเด็นออกมาเหมือนกันนะครับก็คือเอาไว้สำหรับผลักพวก assassin ที่จะมาล้วงเราหรือว่า jungle ที่จะมาล้วงเราได้นะครับถ้าเราเห็นว่า เราเป็นจุดสนใจเนี่ยเราก็ใช้เป็นไอเทมชิ้นนี้มาได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยออกกันนะครับเพราะว่ามันจะมีพวก support อะไรอย่างนี้ที่คอยมาช่วยเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ2ไอเทมชิ้นนี้นะครับที่ผมไม่ได้อธิบายไปนะครับมันคือไอเทมที่อัปเกรดมาจาก ธนูสีทองอันนี้นะครับแล้วก็ดาบสีฟ้านี้ โดยที่มันจะอัปเกรดได้หลังจาก 20 นาทีเป็นต้นไปนะครับเราถึงจะซื้อของไอเทม2ชิ้นนี้ได้นะครับโดยไอเทมธนูทองอันนี้เนี่ยเมื่อเรากดใช้นะครับนอกจากเราจะได้ระยะโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้น 150 หน่วยแล้วเนี่ย เรายังได้ความเร็วเพิ่มที่เพิ่มขึ้นอีก 40 นะครับจากปกติเนี่ยถ้าเป็นธนูเดิมเนี่ยจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แค่ 20% นะครับแต่อันนี้จะเป็น 40% แทนนะครับและในส่วนของดาบสีม่วงนี้เนี่ยเมื่อเราอัปเกรดมาปุ๊บ จากปกติเนี่ยลด damage ประมาณ 35% นะครับแต่เมื่อเราอัปเกรดเนี่ยมันจะเป็นลดความเสียหาย 40% แทนนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้อีก 30% นะครับและความสามารถอีกหนึ่งอย่างก็คือเมื่อเรากดใช้เนี่ยมันจะล้างสถานะทุกอย่างที่อยู่กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็น stun slow หรือว่าติดพิษอะไรต่างๆนะครับลืมบอกไปนะครับว่าไอเทมดาบสีม่วงอันนี้นะครับสามารถกดได้แม้ถูก stun อยู่นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับไอเทมสายกายภาพนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงทุกคนก็ลองไปประยุกต์ใช้กับฮีโร่ต่างๆที่เป็นสายกายภาพกันได้นะครับสำหรับไอเทมพวกนี้นะครับ แต่ละตัวเนี่ยมีความต้องการไอเทมที่ต่างกันนะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยสามารถดึงศักยภาพของไอเทมแต่ละชนิดออกมาได้ต่างกันนะครับลองไปประยุกต์ใช้หรือว่าดูพวกคนเก่งๆเขาเล่นกันก็ได้นะครับว่าเขาออกไอเทมชิ้นไหน แล้วเราก็มาดูว่ามันเหมาะกับเราหรือว่าเราใช้มันได้หรือไม่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำไอเทมสายกายภาพนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับหากผมพูดผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวผมก็ไม่ได้แปลภาษาจีนเก่งขนาดนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้ Google เอานะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ดีครับ